คุณผู้ชมครับ ไทยต้องช่วยไทยนะครับ ชาวสวนอยู่ได้ ประเทศไทยก็อยู่รอดครับ
ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยเขาร่วมกับ Thailand Postmart เชิญชวนคุณผู้ชม ซื้อมะม่วงครับ มะม่วงน้ำดอกไม้เกรดส่งออก และมะม่วงมหาชนกเกรดส่งออกเช่นเดียวกัน
อ่า
รายได้ก็จะไปช่วยเหลือให้กับเกษตรกรนะครับ เป็นของดีของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทีนี้ถ้าต้องไปซื้อถึงสวนมันก็จะยากลำบากไปซื้อที่ตลาดก็เดี๋ยวติดโควิด -19 ดังนั้นคุณผู้ชมครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของทางไปรษณีย์ไทย thailandpostmart.com ฮะ thailandpostmart.com หรือแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ก็จะจำหน่ายอยู่ 2,000 มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเกรดพรีเมียมราคากล่องละ 420 บาท ใน 1 กล่อง 10 กิโลจะมี 10-15 ลูก และมะม่วงมหาชนกก็จะราคาถูกลงมาหน่อยครับ กล่องละ 350 บาท จะได้ประมาณ 15-20 ลูก ทั้ง 2,000 จะบรรจุในกล่อง 10 กิโลกรัม สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป 2 ช่องทางอย่างที่บอกนะครับ ทางเว็บไซต์หรือว่าทางแอปพลิเคชัน ไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็มาช่วยเหลือเกษตรกร แล้วก็ร่วมกันกับ Thailand Postmart ไทยช่วยไทย ชาวสวนอยู่ได้ ประเทศไทยอยู่รอดครับ
ค่ะ